ใครเคยกู้กยศฟังดังนี้ ตอนนี้เนี่ยเขาปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ ลดดอกเบี้ยเหลือ 1% ต่อปีนะแถมคืนเงินที่จ่ายเกินและที่เด็ดสุดปลดผู้ค้ำประกันทันที ไม่ต้องให้พ่อแม่หายใจไม่ทั่วท้องแล้วนะ ตามพรบกยศฉบับใหม่ปี 2566 เนี่ยเขาใจดีมาก มาดูของดีที่ได้กันนะ ลดดอกเบี้ยเหลือ 1% ต่อปี เดิมเนี่ยสูงกว่านี้หลายเท่า ลดเบี้ยปรับด้วยนะ จาก 18% เหลือเพียง 0.5% ต่อปี เปลี่ยนลำดับการตัดหนี้เป็นเงินก้อนก่อนดอกทีหลัง เบี้ยปรับเนี่ยค่อยว่ากัน และเป็นการคำนวณหนี้ใหม่ด้วยนะ ใครจ่ายเกินไว้ก่อนเนี่ยเขาคืนให้ และที่ปังไม่ไหวปลดผู้ค้ำประกันทันที เมื่อทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กยศนี่เปลี่ยนจากหนี้ข้ามรุ่นกลายเป็นหนี้คนเดียว จบในรุ่นเดียวเลยนะ ใครอยากปลดผู้ค้ำมาทางนี้มาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับกยศก็ปลดได้เลยนะผ่อนแบบรายเดือนสูงสุด 15 ปี และงวดสุดท้ายจ่ายครบเนี่ยรับส่วนลดเบี้ยปรับ 100% ไปเลย ล่าสุดเดือนพฤษภาคม 2568 มีคนทำสัญญาแล้วนะ กว่า 500,000 บัญชีทำผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะ ผ่านเว็บไซต์ studentloan.or.th แล้วก็ยืนยันตัวตนเนี่ยผ่านแอป ThaiD ได้เลย ไม่ต้องเข้าคิว ไม่ต้องนั่งรอที่ธนาคารแล้วนะ แค่คลิกคลิกแล้วก็ลุ้นเงียบๆว่าจะหลุดหรือยัง มีอีกเรื่องที่หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่ากยศเนี่ยเขาคืนเงินแล้วนะ คนที่จ่ายเกินมาเนี่ยมีสิทธิ์ขอคืนเงินมากกว่า 200,000 บัญชี ปัจจุบันก็คืนไปแล้วนะ 2,000 กว่าบัญชี รวมมากกว่า 73 ล้านบาท คุณสามารถตรวจสอบแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของกยศนะ แล้วก็ใช้พร้อมเพย์เนี่ยผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ทีนี้การแบ่งจ่ายที่จะคืนเนี่ยเขาจะทำเป็น 2 รอบนะ รอบแรกเนี่ยจะให้ก่อน 70% และที่เหลือก็หลังจากระบบ DSL เนี่ยคำนวณเสร็จสิ้น นี่มัน cashback ฉบับกยศสินะ กู้ไปตั้งแต่เรียน มาตอนนี้มีเงินเด้งกลับมาแบบไม่รู้ตัว และข่าวที่ว่าหากเงินเดือนเพิ่ม 3,000 บาทล่ะในเดือนเมษา คนที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยต้องจ่ายเองนะงวดแรก แล้วก็แจ้งนายจ้างเนี่ยอย่าหักซ้ำส่วนคนที่ยังไม่ได้ปรับโครงสร้าง อันนี้ก็ยื่นขอลดเงินหักเนี่ยผ่านเว็บไซต์กยศได้ ยื่นให้ทันนะ รอบต่อไปเนี่ยวันที่ 14 มิถุนายนนี้ ใครที่กำลังสงสัยนะว่าเงินตัวเองหายไปไหนก็ลองเช็คก่อนนะ ว่ามันเนี่ยหายเข้าไปกยศหรือเปล่า ใครที่มีกำลังจ่ายนะ อยากจะปิดหนี้ตอนนี้กยศเนี่ยเขาก็มีโปรลดหนี้ด้วยนะ ลดเงินต้น 5-10% ลดเบี้ยปรับ 100% ระยะเวลาโปรเนี่ยก็คือตั้งแต่ 1 มีนาคมถึง 31 พฤษภาคม 2568 เงื่อนไขก็คือต้องยังไม่ถูกฟ้องนะ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ผ่อนดี ไปลงทะเบียนได้เลยนะที่เว็บไซต์กยศ. แล้วก็เตรียมฉลองปลดหนี้ก่อนเพื่อนได้เลย สรุปอีกทีแบบสั้นๆนะ ดอกเบี้ยเหลือ 1% คืนเงินคนที่จ่ายเกิน ปลดผู้ค้ำทันทีเมื่อทำสัญญา มีส่วนลดถ้าปิดหนี้ แล้วก็แก้ไขเรื่องหักเงินเดือนเกินได้ง่ายๆ ใครกู้กยศ. ก็อย่ามัวแต่รอนะ รีบเข้าไปที่เว็บไซต์ Student Loan ไปเช็คข้อมูลกันได้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อน แล้วก็แท็กผู้ค้ำให้รู้ด้วยนะว่า เขาถูกปลดแล้ว